ถูกแซะกลางไลฟ์สดเพื่อพูดคุยกับแฟนๆเหมือนเช่นทุกครั้งสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียดาสิทธาชัยแต่ครั้งนี้กลับเจอคอมเมนต์ป่วนจากชาวเน็ตที่เข้ามาแซะว่าเธออวดรวยจับแต่ผู้ชายรวยๆเป็นต้น ซึ่งแก้มบุ๋มก็ไม่ได้ปล่อยผ่านไปเฉยๆ โดยเจ้าตัวได้อ่านคอมเมนต์ดังกล่าว พร้อมตอบกลับแบบแซ่บๆทันที อวดรวยแต่รวยเพราะผู้ชายหน้าขำใครอันนี้หมายถึงตัวเองหรือหมายถึงใครอะไม่น่าจะหมายถึงเรานะเพราะเราไม่ได้อวดรวย เพราะเราไม่ได้รวยพอมีพอใช้พอเก็บพอโชว์ได้นิดหน่อย หน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยอย่ามาพูดถึงคนอื่นถ้าตั้งสติเนื้อลองเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ก่อน คนแบบนี้เวลาเจอคนรวยอะเขาก็จะบอกว่าพวกนี้รวยขี้โกงมานู่นนี่นั่น มาไม่ได้ดูว่าเขาพยายามอะไรมา เขาไม่ได้ใช้ปากในการด่าชาวบ้านไม่ตกอับฉัน ไม่ใช่ดาราตกอับและฉันก็ไม่ใช่ดาราด้วย จับผู้ชายรวยๆฉลาดอุ้ยจะบ้าเหรอ ตลกอะตลกจังเลยเอางี้ดีกว่าเธอมีปัญญาปะฉันอยากรู้อะถ้าเธอบอกว่าฉันฉลาดจากผู้ชายรวยๆแกมีปัญญาปะแต่หนูว่าเขาไม่มีปัญญาวะ หัวเราะ ตลกเนื้อแกไม่มีปัญญาเพราะอะไรรู้ปะสภาพเบ้าหน้าสภาพหุ่นสภาพแกไม่ได้แต่ฉันเกิดมาแกมาว่าฉันแต่ฉันมีปัญญา จากนั้นแก้มบุ๋มก็ได้โทรศัพท์คุยกับคุณพ่อซึ่งเจ้าตัวได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อคุณพ่อได้ยินก็ถึงกับแอบกรี๊ดอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว พ่อเมื่อกี้มีคนบอกว่าหนูฉลาดหนูจับผู้ชายรวยหนูก็เลยบอกว่าแล้วคุณพี่มีปัญญาจับหรือเปล่าคะสภาพเบ้าหน้าสภาพหุ่นคุณพี่น่าจะไม่ได้แต่หนูได้ไง ใครพูด คนเขามาเม้นหนูเลยบอกเขาไปว่าสภาพเขาอาจจะไม่ได้ แต่หนูทำได้แล้วมาเสืออะไรด้วย ไว้พ่อพูดไม่เพราะเดี๋ยวดูไม่แพง บอกมัน เธอมีปัญญาอย่างฉันหรือเปล่า ก็เขาไม่มีปัญญาไงเลยพูดไม่หยุด แต่พ่อใจเย็นใจเย็นนะพ่ออาการหนักกว่าหนู